จ้า กินกินจ้า แล้วก็สีถ้วยถ้วยถ้วยอะไร สามสีนี้สตรอเบอรี่ จ้าตัดเลยจ้า กินไหมจ้า มะม่วงจ้า มะม่วง มะม่วง มันเหมือนทุเรียน เดี๋ยวขอสามสีด้วยนะ ได้กินได้ กินสามคน ถ้วยเดียวประหยัด ประหยัด เดี๋ยวที่ไม่ใส่
สวัสดีแฟนเพจ AROMDEE VILLAGE ทุกท่านนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่นะครับมูลนิธิพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับนำไอศครีมมา เป็นโรงทานนะครับวันนี้ สามรสชาติ มีรสอะไรบ้างนะ
วันนี้มีช็อกโกแลตมีสตรอเบอรี่แล้วก็มีมะม่วงค่ะ
โอ้โห ใครที่เข้ามาแล้วนะครับกดแชร์ด้วยนะครับตอนนี้เรามาทำบุญนะครับ วันนี้รสสตรอเบอรี่ อืม ให้พี่เขาเยอะๆเลยเนี่ย <laughs> เอาตักลูกตักมานี่เนี่ย
นาไปซื้อน้
อ่า <laughs> นี่เลย ไอติมอร่อยอร่อยนะครับวันนี้ มีขายที่ไหนบ้างก็บอก
ำแล้วสองถ้วย แล้วก็ช้อนกับมะม่วง
มาพูดดิพูดดิอยู่ที่ไหนเนี่ย
กับมะม่วงสองสองค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่มูลนิธิพระอาจารย์มั่นนะคะคุณครู ค่ะ นี่นำไอติมผลไม้แท้มาค่ะ มีสตรอเบอรี่ มีช็อกโกแลตแล้วก็มีมะม่วงค่ะ เปรี้ยวเอาเลย เอาโอเคเอาถ้วยหนึ่ง จ้าขอบคุณนะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่มูลนิธิพระอาจารย์มั่นนะคะ ก็เป็นประจำทุกเดือนนะคะ เดือนละสัปดาห์แรกเนาะอาทิตย์แรกของเดือนเนาะ
ฝากกดแชร์กดไลค์หน่อยนะครับสวัสดีครับคุณลานีเกษตรอินทรีย์เนี่ยบ้านแกเปะนะครับอืม วันนี้ขายอะไรครับวันนี้ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมตอนนี้เรากำลังทำ โรงทานนะครับที่มูลนิธิพระอาจารย์มั่นนะครับ
ที่โรงเรียนวัดมะลิมีรถรับส่ง
จอดรถที่ไหนครับจอดรถที่ไหน
โรงเรียนวัดมะลิครับมีรถรับส่งครับรถซูบารุ
อ๋อ
อ่ารถเป็นรถคนขับหน้าตาดีน้อยกว่าผมหน่อย
อืม <laughs> เออ
อะไรนะอะไรหน้าตาดีหน่อย
เออ
อาสา
อาสา
นิดเดียวเหรอ
เดียวดีนิดเดียว
นึกว่าเยอะถ้าเยอะจะเถียง
เอาจริงเลยมาแจกนิดเดียวเลยล่ะ กินอร่อยนะจ๊ะ เอ่อ กระเพาะปลาอย่าลืมนะเจ็ดที่ ไม่รู้ว่าเจ็ดที่ถ้าไม่ได้กินผมไม่ให้ต่อนะ
ตอนนี้ก็บิณฑบาตนะครับบิณฑบาต
กราบขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับ ก็ท่านที่ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วอีกครั้งนะครับเรียนเชิญหาที่นั่งให้เรียบร้อยภายในศาลา หาที่นั่งให้เรียบร้อยและปิดสัญญาณเสียง ปิดสัญญาณสื่อต่างๆในโทรศัพท์อย่าให้ดังรบกวนในขณะที่ประกอบพิธีและฟัง พระธรรมเทศนาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับช่วยตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์ของท่านด้วย นะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าคุณอรนุชวาอิตอยู่ ภายในศาลาหรือยังครับถ้า อยู่ภายในศาลาแล้วเรียนเชิญบริเวณหน้าพระประธานนะครับคุณอรนุชวาอิตนะครับ
ที่มูลนิธิพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตครับ จะมีทุก ต้นเดือนครับจะมี ใส่บาตรนะครับ นี่ก็เป็นโรงทานนะครับโรงทานอาหารนะครับ ใครที่มีจิตศรัทธาอยาก มาทำโรงทานที่นี่ก็ ติดต่อที่สำนักงาน
ขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์ครับ
มูลนิธิพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตได้นะครับที่ซอยจรัญสนิทวงศ์สามสิบเจ็ดนะครับ
ไม่ทราบว่าคุณอรนุชวาอิต ประธานกลุ่มผู้เรียนในวันนี้อยู่ใน
อ่า
ศาลาหรือยังครับถ้าถ้าอยู่แล้ว
<coughs> นี่ก็ ใส่บาตรนะครับ ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญก็ ติดต่อได้นะครับที่มูลนิธิพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับก็ นี่ก็กระเพาะปลา อันนี้หมดแล้วนะครับกระเพาะปลา <laughs> นี่แถวนี้น่าจะ
ครูบาอาจารย์ครับตอนนี้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์บิณฑบาตใกล้เสร็จแล้วเก็บอีกครั้งนะครับเรียนเชิญทุกท่าน หาที่นั่งให้เรียบร้อยเดี๋ยวสักครู่ เราจะเริ่มพิธีครับสักครู่เราจะเริ่มพิธีแล้ว เชิญทุกท่านหาที่นั่งให้เรียบร้อยปิดสัญญาณ
นี่ก็เป็นโรงทานนะครับโรงทานอะไรเอ่ยโจ๊กมีโจ๊กแล้วครับโรงทานโจ๊ก กินโจ๊กแล้วก็กินไอติม ไอติมอร่อยไหมครับ อืม <laughs> อืม บรรยากาศดีเลย อ่า ครับ อ่ะพูดดิ
ให้ฟรีรวม
ที่ไหนอยู่ที่ไหนอ่ะ
สตรอเบอรี่ อยู่ที่มูลนิธิพระอาจารย์มั่นค่ะตอนนี้ก็ มาออกโรงทานนะคะที่นี่จัดทำบุญใส่บาตรนะคะทุกๆหนึ่งครั้งต่อเดือนเนาะสัปดาห์แรกอาทิตย์แรกของเดือนนะคะ อะไรลูก ช็อกโกแลตค่ะ เอาอะไรไหมลูกเอาอะไรคะ ไม่เอาเนาะ โอเคไม่เอาได้ค่ะ รวม หนูเอารสอะไรลูก เหรอเอาช็อกโกแลตเหรอ ไอติมช็อกโกแลตด้วยถ้วยหนึ่ง